สวัสดีค่ะ ก็เป็นวันที่2นะคะ ที่เต๋าจะ มาใช้ Smoothe E ที่เป็นทองคำให้ดูนะจ๊ะ โอเค อันนี้ก็เพิ่งอาบน้ำมาเสร็จนะ แล้วก็ล้างหน้าเสร็จแล้วก็การ เช็ดหน้าของเต๋าก็คือทำแค่นี้นะคะ ใช้ทิชชู่ เต๋าใช้ของ นี่ค่ะที่เป็นกระดาษเช็ดหน้า ที่ซื้อได้ในเซเว่นโอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็ถูๆไปตามไหล่ผมเผื่อแบบ ฟองสบู่อะไรแบบนี้ อ่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะเป็นแบบHydro Boost ก็ในบรรดาครีมที่เต๋ามีตัวนี้ต้องลงเป็นอันดับแรกเพราะเต๋าไม่ได้ใช้น้ำตบนะคะ ก็นี้ก็เป็นแบบเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มเนื้อทองคำ แต่ว่าขวดนี้น่าจะใช้ได้ถึงประมาณ 3-4 เดือนนะสำหรับเต๋าซึ่งผลปรากฏแล้วว่ามันไม่ได้แพ้ แต่ทีเนี้ยที่มาทำคลิปให้ดูอ่ะเพราะว่าอยากจะให้ ไล่ใกล้ถึงความแบบ เขาเรียกอะไรอะความแตกต่างในแต่ละวันไปเรื่อยๆนะคะ เต๋าจะทำคลิปนี้ประมาณ7วันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลาโรสจะมาแต่ว่าลาโรสอาจจะยังไม่ใช้นะคะ ก็จะทำคลิปนี้ครบ7วันก่อน ประมาณนั้น ก็ตัวนี้นะคะ Oh my god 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 หน้าแก้มใช้เยอะหน่อยนะคะ ก็คือใช้เยอะแหละเอาจริงก็แอบใช้เยอะอยู่นะเนี่ย ส่วนครีมกลางวันอะไรเงี้ยเต่าก็ใช้ของเต่าแบบปกตินะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือตัวนี้นะคะ จะเพิ่มเข้าไป ใน day cream เป็นขั้นตอนแรกเหมือนกัน เต่าอยากให้ดูผลที่มันแบบเอาให้ชัดๆเลยอะในเรื่องของ การอักเสบของสิวหรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ว่ามันจะดีขึ้นไหมหรือมันจะยังไงแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วเรื่องรูขุมขนจะเป็นยังไง เอาให้ชัดไปเลย day by day ไปเลยไหม แปลว่าอะไร วันต่อวันป่ะ อันนี้ส่วนตัวนะคะคิดว่านางผสมน้ำหอม ซึ่งเต่าโอเค หน้ายังไม่เป็นริ้วรอย ควรใช้ไหม แต่ สำหรับเต๋า เต๋าคิดว่าหน้ายังไม่เป็นริ้วรอยก็ใช้ไปเถอะ เพราะว่าถ้าอายุ 24 25 อะไรอย่างเงี้ย ความเครียดมันก็มานึกออกว่าเวลาเราทำงานก็มีความเครียดกันนอนไม่หลับกันอะไรอย่างเงี้ย พวกตัวเนี้ยบำรุงไว้มันดีค่ะ มันดี ลงทุนกับสกินแคร์ แต่ว่ามันไม่เสียหลายหรอก ลงทุนไปเถอะ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตบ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  ขออภัยแป๊บโทรศัพท์ครับ เราก็ตบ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 เนี่ย ให้มันซึม นะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานนิดนึงนะ อ่ะ อันนี้ให้เห็น อันนี้เต่าเพิ่งใช้นิ้วจิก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 ไปประมาณ 3-4 จุดนะคะ แอบมีสิว โอ้ my god เป็นเม็ดเม็ดเลยหัวแข็งแข็งเลยอะ อันนี้คือหน้าสด สดกว่านี้ไม่มีแล้ว สดกว่านี้ก็ปลาในเข่งแล้วจ้ะ เนี่ยเวลาเต่าเป็นอะไรเต่าจะอยู่เป็นอยู่ฝั่งเดียว ตอนนี้ก็เป็นตรงนี้ เป็นอยู่ฝั่งนี้ เป็นอยู่ฝั่งเดียว ชอบนอนพลิก หันข้าง ความทองคำ นะคะ 1 วันก็จะใช้ประมาณ เอ้ย หมายถึงว่าหนึ่งครั้งอะ ก็จะใช้ประมาณนี้ เอาให้มันชุ่มๆ แต่ด้วย อยากให้เห็นผลชัด เดี๋ยวเต่าจะใช้ตรงนี้อีกอย่างละหยด ทีนี้เดี๋ยวลาโรสมานี่จะแบ่งคิวใช้ยังไงเนี่ย เยอะเกินไปละเซรั่ม ตอนไม่มีก็ไม่มีเลย หยดพอๆกัน จะได้แบบไม่กลายเป็นเรื่องที่รักมักที่ชัง ฝั่งนี้หยดใหญ่ ฝั่งนี้หยดเล็ก อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ <laughs> แล้วก็อัดข้างๆปีกจมูกด้วยนะเพื่อนๆ ชอบเป็นมะ เรื่องความชุ่มชื้นตรงปีกจมูก เนี่ย ตรงเนี้ยอัดเข้าไป ตบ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 เข้าไปค่ะ แต่ว่ากลัวมากในเรื่องของแบบถ้าผิวมันแบบไม่โอเคอะเวลาเราอายุมากใช่ปะความมั่นใจความอะไรมันจะหายไงถ้าเกิดแบบ หน้ามันเหี่ยวอะเนาะพูดกันตรงๆ เต๋าก็เลยเป็นคนแบบค่อนข้างที่จะซีเรียสกับสกินแคร์แต่ไม่ซีเรียสกับการแต่งหน้า คือนานๆจะแต่งครั้งหนึ่งแต่สมัยก่อนสมัยที่แบบเป็นวัยรุ่นเที่ยวอะไรเงี้ยก็แต่งทุกคืนแหละเวลาไปเที่ยวผับอะไรเงี้ยอยากสวยอะเนอะ เป็นผู้หญิงก็อยากสวยทุกคนแต่สมัยก่อนนะขนาดไม่ล้างหน้านะแล้วก็นอนลงไปเลยอย่างนั้นนะทั้งๆที่แต่งหน้า ก็ยังไม่เห็นเป็นทรงเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาคนเราเวลามันไปเปิดเวลาเป็นไปเปิดแล้วเวลาเป็นสิวหนึ่งครั้งอะ <laughs> หมายถึงว่า เวลาที่สิวขึ้น ครั้งยิ่งใหญ่อะเหมือนเปิดการเป็นสิวไปเลยหนึ่งครั้งอะ มันจะมาเรื่อยๆปกติเต่าไม่ใช่คนเป็นสิวเยอะแยะนะ มีนั่นแหละตอนนั้นแหละปี59เลยไหมที่ว่า อากาศหนาวมากแล้วก็แบบหน้ามันคงแห้งแหละเนาะมันคงแตกอะ ผิวมันคงแห้งแตกแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบไปโดนฝุ่นมาทั้งวันอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าไป นู่นนี่นั่นอะแล้วก็ไม่อาบน้ำนอนเพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วแล้วก็แบบสายปาร์ตี้อะนะกินลงกินเหล้านะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะอย่าทำตามนะคะเด็กๆ ก็นั่นแหละก็คิดนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเช้ามาอาบน้ำนะใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นนะประมาณ7 วันได้มั้งหลายวันอะแต่คือจำไม่ได้แหละแต่ที่คือเหมือนในสมองมันจำว่าประมาณ7 วันก็คือมันหลายวันมากอะ อ่ะอันเนี้ยก็คือแห้งละครีม นะคะ อันนี้เดย์ที่2นะคะให้ดูผิว ตรงนี้ก็ยังมีรอยการอักเสบตรงนี้เพิ่งจะบีบไปไหมแดงๆไหม คืออยากให้เห็นเลยว่าในตอนที่ตรงที่มันแบบมีปัญหาแล้ว ใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะส่งผลยังไงกับผิว ก็มาเทสไปพร้อมๆกันเลย เพราะเต่าจะบอกว่า <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบครั้งแรกๆของเต่าเหมือนกันในการใช้ Smoothe เห็นปะ รู้ปะ ที่หัวเราะเมื่อกี้รู้ปะว่าลืมอะไร ลืมโทนเนอร์ ลืม พยายามกับมันนิดนึงนะคะ ผิวหน้าเรายอมเสียเวลาสัก ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงอ่ะไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆเชื่อเต่าสิ นี่มีเศษทองติดเล็บติดนิ้วด้วย แต่มันน่าใช้จริงๆนะ เนื้อเขาอะ เนื้อของแบบเซรั่มเขาอะ ดูน่าใช้ดูโกลโกลดูแบบโอ้ น่าใช้ น่าใช้ ต้องใช้ นี่นะคะ eye cream ใช้นิ้วนางนะคะ แล้วก็แท็บแท็บ คือเต่าซีเรียสเรื่องความชุ่มชื้นมากในเรื่องของ eye cream คนที่ใช้ eye cream เป็นประจำประจำแล้วอะพอหยุดใช้อะมันจะแบบรู้สึกได้เลยนะ แล้วก็ tap tap ตรงนี้นิดนึงนึกออกปะ ไม่ได้ รับไม่ได้นะจ๊ะ ห้ามมานะจ๊ะ ตีนกาตีนเกลือตีนกาตีนใครก็ไม่ให้มานะจ๊ะ อันนี้ก็ tap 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 ใช้นิ้วนางนะจ๊ะ นิ้วนาง เพราะว่ามันจะเบากว่านิ้วกลางอะ tap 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 อย่างเงี้ย เหมือนกระตุ้นเขาอะนึกออกมา เวลาทาครีมก็ต้องกระตุ้นนิดนึง เอาเป็นว่าช่วงนี้เต๋ายังไม่ใช้ตัวนี้ละกันนะคะ เพราะว่าปัญหาสิวหรือความอักเสบของสิวอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีเยอะมาก ก็เดี๋ยวจะหยุดใช้ไปสัก7วัน ซึ่งมันไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะเคยหยุดใช้แล้ว โอเค ไม่ใช่ว่าหยุดใช้ไม่ได้นะคะ ครีมหลายๆตัว หยุดได้หยุดได้ เดี๋ยวเราทากลางคืนก่อนนอน แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ เป็น Nice นะคะ ทาแบบ กลางคืนก่อนนอน ตัวนี้เต่ายังไม่ได้ศึกษาว่าเขาแบบช่วยในเรื่องอะไร แต่เหมือนอ่านผ่านๆนะว่าเขาช่วยในเรื่องของแบบ ลดรอยดำอะไรอย่างเงี้ย แต่ SPF 30 ตัวนั้นนะที่เคยรีวิวไปอะแต่ว่าตัวนั้นนะชัดนะ ในเรื่องของการแบบ ลดรอยดำทำให้หน้าใสอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ทาไป หน้าเวลาแพ้แล้วอะเวลาแบบมันเป็นสิวแล้วอะ มันจะดูแลยากมากนะเพื่อนๆ ถ้าคนไหนยังไม่เป็นสิวหรือยังไม่เป็นแบบ สิวเห่อหรือยังผิวหน้ายังไม่พังไปตั้งแต่แรกอะพยายามดูแลให้ดี อย่าให้มันเป็น ไม่งั้นนะ มันจะแบบ มานั่งเสียใจเหมือนเต่าอะเต่ายังนั่งเสียใจอยู่ทุกวันนี้เลยเพราะว่า ถ้าวันนั้นอะไม่ 4-5 วันนั้นอะหรือ7วันนั้นอะ ไม่ปล่อยแบบตัวเองแบบ ชิลซะขนาดนั้นก็จะไม่เป็นไง แต่เอาจริงๆก็ต้องมองข้อดีของเขานะ ถ้า ไม่เป็นสิวในวันนั้นน่ะ ก็ไม่คิดจะมาอัดคลิปในวันนี้หรอกนะ เพื่อนๆก็จะไม่รู้จักต่อหรอก ใช่ไหม เราก็จะไม่ได้ช่วยกันรักษาสิวในเพื่อนๆหลายๆคนก็ไม่ได้แบบทักมาคุยไม่ได้แนะนำกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆในร้ายมันก็มีดีเสมอแหละเห็นไหม ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันอะปรัชญาชีวิตก็มา จริงในร้ายมันมีดีจริงๆ มันทำให้เราได้เรียนรู้ได้บทเรียนได้ โอกาสดีๆในบางครั้งด้วยนะ อย่าคิดว่าแบบโอ๊ยฉันโชคร้ายจัง แล้วทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย บางคนโชคร้ายกว่าเราเยอะแยะเลย ถึงเราจะอยู่ในช่วงที่เราโชคร้ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะ อย่างเต๋าอะถ้าเกิด เจอใครหรืออะไรอย่างเงี้ย แบบช่วงโควิดเนาะ มันจะมีแบบบางคนแบบนอนข้างถนนเลยอะไรกันอย่างเงี้ย เต๋าก็แบบไม่มีตังค์เต๋าก็ให้เขานะ 20 100หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็มากสุดอะน่าจะประมาณ100แหละที่เคยให้อะนะ ไม่ได้เยอะกว่านั้น เพราะว่าเราเองก็รายได้ยังไม่ได้สูงมากมายอะไร เนอะ บางวันก็อาจจะยังมีข้าวกินหรือไม่มีข้าวกินอยู่เลยอะไรเงี้ย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับครีมกลางคืนไปละกัน สำหรับ day ที่2 แต่จริงๆ ถ้ามันจะสมบูรณ์กว่าเนี้ยก็คือ ไม่ลืมโทนเนอร์ แต่วันนี้ลืมไง แต่บอกแล้วแต่ว่า พอหายแล้วเนี่ยโทนเนอร์100 กว่าบาทเอง ไปซื้อ ไปลองได้ที่ไหนเซเว่นก็ได้ ส่วนอันนี้นะคะเป็น cleansing ที่เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินเวลาไปไหนเราไม่ได้เอา cleansing ขวดนั้นไปก็ตัวนี้ก็ช่วยได้ค่ะ cleansing แต่ cleansing เป็นสิ่งที่เต๋าใช้ทุกวันจริงๆ ไม่หยุดใช้เลย ไม่หยุดใช้เลย อาจจะมีเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนอะไร อ๋อเดี๋ยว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 ไม่ใช่ว่าไม่หยุดใช้เลย มันจะมีช่วงที่เงินหมด <laughs> เงินหมดแล้วก็ไม่ได้ใช้อันนั้นมี แต่แบบว่าในช่วงที่แบบใช้แล้วมันมีของอยู่อันเนี้ยจะใช้ตลอด ใช้ตลอดคือรู้เลยว่ามันสำคัญมาก cleansing นะคะ ถ้าไม่ใช้นี่คือแบบ มันมีส่วนช่วยมากอะในการลดสิวนะ cleansing อะ โอเค ก็หวังว่า คลิปนี้จะได้ประโยชน์ เดี๋ยวเราก็ตามดูกันเรื่อยๆนะคะ ว่าผิวหน้าเต๋าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะสำหรับการใช้ Smoothe E Gold วันที่2นะจ๊ะ ไปละ เนี่ยคืนที่2แต่เป็นครั้งที่3งงไหม คืนที่2แล้ว โอเค ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวลงคลิปไว้ให้ แล้วก็ เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะจะได้เห็นแล้วก็ เห็นผลแล้วก็ช่วยในเรื่องของการตัดสินใจได้นะว่าจะ ซื้อมาใช้หรือไม่ซื้อมาใช้แล้วผลมันแตกต่างกันยังไงในแต่ละวันวันที่1แล้วก็วันที่7เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยตัวเต๋าเองก็เหมือนจะบันทึกไว้เพื่อดูด้วยเหมือนกันว่าเป็นยังไงประมาณนั้น โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ